วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายจำลองรุ่งเรืองผู้สมัครสสแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่งเบอร์ห้า
จะทำ ตั้งใจไว้แล้วว่าเป็นผู้แทนคนนี้
พรรครวมไทยสร้างชาติ
ภายในสี่ปีเนี่ย ผมต้องทำสกายวอล์กให้ได้
ขึ้นเวทีปราศรัยขอคะแนนเสียง
นะครับเข้าไม่ได้ครับ
จากพี่น้องประชาชน
ตำรวจเอาหมายจับมาจับผมมารอผมเต็มหมดเลย
ชาวอำเภอปางมะผ้า ด้วยสโลแกนประจำตัวทำงานเป็นรูปธรรมมีวิสัยทัศน์กว้างไกล
เพราะเราเป็นหนี้เขา นะครับ เพราะเรา แล้วพี่น้องจะมีอาชีพเกิดขึ้นนะครับ
ใจถึงพึ่งได้ โดยมีพี่น้องชาติพันธุ์ ทั้งไทยใหญ่กะเหรี่ยง
ในเมื่อมีท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยเราจะมี
ม้ง และลาหู
ไม่มีเงินเราก็ไปแลกเช็คเข้ามานะครับ
เข้ารับฟังการปราศรัยจากนายจำลองรุ่งเรือง
ไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อที่จะเอาเงินมา
เป็นจำนวนมากกว่าพันคน
ช่วยชาวบ้าน
ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอปางมะผ้า
คือตำนาน นะครับเรามีความสุขเพราะว่าผมสำนึกในบุญคุณของคนแม่ฮ่องสอน ผมเป็นผู้แทนแม่ฮ่องสอนสามปีเนี่ยทุกวันนี้ไม่ได้เป็นผู้แทนเขาก็เรียกสสสสนะครับ มันติดตัวไปตลอดนะครับ เขาให้เกียรติเราชาวบ้านให้เกียรติผม ย่นคะแนนให้ผมมาผมชนะปีสองพันยี่สิบหกเนี่ย มันติดตาตึงใจนะครับประทับใจ ผม คิดเสมอว่าสิ่งใดที่เราตอบแทนบุญคุณพ่อแม่พี่น้องชาวแม่ฮ่องสอนได้ผมยินดีนะครับตอบแทนนะครับ
นายจำลองรุ่งเรืองอดีตสสจังหวัดแม่ฮ่องสอน ผู้สมัครสสแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง เบอร์ห้า พรรครวมไทยสร้างชาติได้ชูนโยบายพรรคที่พร้อมทำต่อในทันทีอย่างเป็นรูปธรรม
ท่านคง ถามในใจใช่ไหมครับว่า ทำไมผมทิ้งระยะเวลาห่างให้ได้
เดินหน้าขับเคลื่อนอีกหลายโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาปากท้อง
นะครับ เป็นผู้แทนวันนี้ผมอายุมากแล้วเนี่ยมันไม่มีโอกาส
และความเป็นอยู่ของประชาชน ชาวแม่ฮ่องสอน โดยนายจำลองรุ่งเรืองได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะเป็นผู้แทนที่ดีของชาวแม่ฮ่องสอน
ชัดเจน จาก สองพันห้าร้อยยี่สิบหกผมเป็นสามปี
หากตนได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนแล้วจะเร่งเดินหน้ายื่นเรื่องโครงการเจาะอุโมงค์เชียงใหม่เสมิงแม่ฮ่องสอนเพื่อแก้ไขปัญหาการคมนาคม
สองพันร้อยยี่สิบ นะครับ ขนาดผมไม่ได้นั่งพื้นที่นะ คือพอแล้วเราก็หาเงินได้ นะครับทุกวันนี้ผมทำ ทำกับเพื่อนนะครับทำโรงไฟฟ้า
ที่ต้องใช้ระยะเวลานานในการเดินทางสู่จังหวัดเชียงใหม่
เป็นโรงไฟฟ้า ขายไฟฟ้าให้กับรัฐบาลนะครับมันก็พอมีสตางค์นะครับ
ด้านการศึกษาจะผลักดันเพื่อเสนอพระราชบัญญัติจัดตั้งมหาวิทยาลัยแม่ฮ่องสอน
เราก็สามารถที่จะช่วยพ่อแม่พี่น้องได้
เปิดโอกาสให้ลูกหลานได้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพ พร้อมส่งเสริมเยาวชนด้านกีฬา ห่างไกลยาเสพติด แก้ไขปัญหาที่ทำกิน ปัญหาหมอกควันไฟป่าที่นับวันจะรุนแรงขึ้นทุกปี
ตั้งใจมาเป็นผู้แทน อีกสักครั้งตั้งปณิธาน มากมายมีหลายโครงการ สานฝันมุ่งพัฒนา มีรวมไทยสร้างชาติ ให้โอกาสมาขออาสา หากพี่น้องให้ความเมตตา จะกลับมาสร้างสรรค์แน่นอน จะขอทำหน้าที่สอสอให้ดีที่สุด ทำให้ดีที่สุด เพื่อชาวแม่ฮ่องสอน จะขอ ทำหน้าที่ผู้แทนให้ดีที่สุด ทำให้ดีที่สุด สำหรับแม่ฮ่องสอน